ครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ได้ รูปหล่อนะครับหล่อรูปเหมือนของ พระครูภาวนาพิมลหรือหลวงปู่สุขธัมมโชโตนะครับ รุ่นนี้ก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่ไม่ทันหลวงปู่สุขนะครับ แต่ว่าเป็น รุ่นต้นๆนะครับที่ ได้รับความนิยมนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ทันหลวงปู่สุขก็ตาม นะครับผมรูปหล่อรุ่นนี้มีชื่อเรียกว่า รูปหล่อรุ่นบางคลานอีสานนะครับ รูปหล่อหลวงปู่สุขรุ่นบางคลานอีสานนี่ครับผม ออกที่วัดโพย่อย นะครับ โพย้อยนะครับอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คำว่าบางคลานอีสานนี่ครับมีที่มานะครับ บางคลานอีสานนี่ เซียนพระนะครับผม เซียนพระทั่วประเทศนะครับ คนทางกรุงเทพนะครับเขา เขา มองว่า หลวงปู่สุขเนี่ย เปรียบเทียบเกจิ ที่เป็นที่โด่งดังรู้จักกันของคนทั่วประเทศก็ ไม่ต่างจากหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานอีสานนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของพุทธคุณนะครับพุทธคุณหลวงปู่นี่ก็ มีประสบการณ์เรื่องเล่าอภินิหารมากมายนะครับเป็นที่กล่าวขาน โด่งดัง นะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องราคาในส่วนของวัตถุมงคลของหลวงปู่สุขนี่ก็ รุ่นต่างๆนะครับหล่อโบราณนี่ราคาไม่ไม่แพ้กับหลวงพ่อเงินนะครับ บางองค์นี่สิบล้านนะครับสวยๆนี่ สิบล้านบางทีบางครั้งนี่จะแพงกว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานด้วยซ้ำ นะครับผมเพราะฉะนั้นนี่ พระเกจิ อันดับหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานี่ไม่ธรรมดานะครับหลวงปู่สุขธัมมโชโตนี่ นะครับท่านไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อโหนนะครับแห่งวัดโพย้อยอำเภอประคำนี่ท่านก็ได้สร้าง หลวงพ่อโหนนี่ท่านเป็นศิษย์นะครับท่านเกิดทันยุคหลวงปู่สุข นะครับผม ในส่วนของวัตถุมงคลนะครับที่เป็นผงอุดใต้ฐานนี่ก็เป็นวัตถุมงคลเป็นมวลสารเก่านะครับเป็นมวลสารเก่าที่ทันยุคหลวงปู่สุขนะครับท่านก็เอามาอุด นะครับเอามาอุดไว้ที่ใต้ฐานรูปหล่อของ หลวงปู่สุขรุ่นบางคลานอีสานนะครับปัจจุบันนี้ก็หายากนะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่ทันก็ตามแต่ก็มี ราคาเล่นหากัน ออยู่หลักร้อยไปปลายถึงหลักพันนี่ครับผมก็ถือว่า เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ออกแบบได้มีความสวยสดงดงามนะครับผมมีความสวยสดงดงาม วัตถุมงคลรุ่นนี้ไม่มีเนื้อทองคำนะครับมีเนื้อเงินเนื้อสำริดแล้วก็เนื้อตะกั่วนะครับผม ก็จะต่อโค้ดที่หน้าอกนะครับที่สังกติหลวงปู่ทุกองค์นะครับผม ตกโคดหอยหีบนะครับย่อมาจากชื่อเล่นหลวงพ่อโหน นะครับซึ่งเป็นองค์สร้างนะครับผม ก็ถือว่าเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หล่อ โบราณแล้วก็มีความสวยสดงดงาม ในบรรดาวัตถุมงคลที่ ยุคหลังนะครับอย่างหลังจากที่หลวงปู่สุขมรณะก็มีอยู่สองรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยม ก็มีรุ่น บางคลานอีสานรุ่นนี้แหละครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นฉลองวิหาร นะครับรุ่นฉลองวิหารที่ออกวัดโพธิ์ไทรทองปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับผมรุ่นนั้นก็จะได้รับความนิยม สูสีกันกับรุ่นบางคลานอีสาน นะครับผมก็ถือว่า มีโอกาสนะครับก็เลยได้นำมาลงเอาไว้ให้ทุกท่านนั้นได้ รับชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเนื้อสำริดนะครับผมเนื้อสำริด สำริดโบราณนะครับโลหะโบราณ เราเล่นพระ แบบนี้สบายใจครับเราเล่นพระถึงแม้ว่าจะไม่ทันหลวงปู่สุขก็ตามแต่ว่า อ่าเป็นพระ เป็นพระที่แท้นะครับแท้แล้วก็มวลสารนี่ก็เป็นมวลสารของหลวงพ่อโหน มวลสารของครูบาอาจารย์ก็อาจจะมี ในส่วนของสีผึ้งในส่วนของว่านของอะไรที่ท่านยุคหลวงปู่สุขนะครับก็ถือว่าได้พุทธคุณ ดีกว่าเรานะครับไปเล่นนะพอไม่ทัน ส่วนราคาของแท้นั้นก็ ที่ทันนั้นก็ราคาไปไกลแล้วนะครับถ้าเป็นรูปหล่อเนื้อสำริดโบราณอย่างนี้นะครับ ต้องมีเป็นล้านขึ้นนะครับต้องมีเป็นล้านขึ้น หลักร้อยหลักพันนี่หาเช่าไม่ได้นะครับวัตถุมงคลที่ท่านหลวงปู่สุข ฉะนั้นเนี่ย หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทองนี่เรียกได้ว่าท่าน ติดนะครับติดเพดานติด standard ของ ภาษายกลางไปแล้วนะครับยิ่งแต่คนโทนบางแค อ่า ไล่เก็บนะครับไล่เก็บไล่เช่าเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่สุขเนี่ยสี่ห้าเหรียญ นะครับถ่ายลงเฟซอยู่ครับผมก็เหรียญละสี่ห้าแสนนี่ก็ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เหรียญละสี่ห้าแสนนี่เทียบไปแล้วนี่ ไม่แพ้ราคาพระ ไม่แพ้หลวงปู่ทิมเลยนะครับไม่แพ้หลวงปู่หมุน นะครับไม่แพ้หลวงพ่อกวย สูสีกันนะครับแนวหน้าทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเกจิ ดีนะครับผมบ้านเรานี่มีเกจิดังๆเยอะนะครับบุรีรัมย์นี่ ไม่ว่าจะเป็นยุคที่ท่านมรณะไปแล้วนะครับเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยหลวงปู่สุข หลวงปู่เม่า หลวงพ่อทิพย์หลวงพ่อพาหลวงพ่อตะเนี่ย ก็ถือว่า มีชื่อเสียงโด่งดังหลากหลายแม้แต่จะมีชีวิตอยู่นี่ก็ มีชื่อเสียงโด่งดังเยอะนะครับอาทิเช่นหลวงปู่เหลืองวัดกระดึงทองนี่วัตถุมงคลของท่านก็ มีราคา เช่าหากันพอสมควรนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ได้รูปหล่อในส่วนของ รูปหล่อบางคลานอีสานก็ได้นำมาลงเอาไว้ให้ทุกท่านนั้นได้ รับชมนี่ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมอย่างไรก็ขอฝาก กดไลค์กด Subscribe กดติดตามทางช่อง YouTube ของศรีธนญชัยหนึ่งหกแปดให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ